เพราะนั้นเมื่อไหร่ที่เรากินตัวนี้เป็นผลไม้นะครับ
อืม
ลักษณะแบบนี้เรากินเป็นผลไม้เราจะได้ ธาตุอาหารต่างๆที่ครบถ้วนอยู่ในตรงนี้เขามีหลายอย่างเลยครับเหมาะมากครับตรงนี้เดี๋ยวทานให้ดูเลยนะครับ
ทานให้ดูเลยเหรอครับโอ้ทานเป็นลูกเลยเหรอครับ
ครับทานเป็นรูปแบบนี้หวานอร่อย
โอ้โหไม่ไม่เลี่ยนเลย
ตัวนี้ชิม ไม่เลี่ยนครับเหมือนผลไม้ ตัวนี้จากที่ทดสอบกินตัวนี้ประมาณสิบบิก
โอ้ สิบบริก สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาที่ฟาร์มมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีหรือว่า ยู บี ยู ฟาร์มนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้จะพาทุกท่านมาดูอีกหนึ่งผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยนะครับนั่นคือการปลูกมะเขือเทศเชอรี่นะครับใน ระบบโรงเรือนนะครับซึ่งก็ ที่นี่มีมากถึง สิบสี่ โรงเรือนด้วยกันนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอยู่ฟากฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีอีกสิบโรงเรือนด้วยกันนะครับน่าสนใจทีเดียวในส่วนของระบบการปลูกนะครับนี่คือผลผลิตบางส่วนที่เก็บมานะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การแปรรูปนะครับในการ ทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนั่นเองโดย คณะเกษตรศาสตร์นะครับจะได้ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพูดคุยนะครับ ในเบื้องต้นกับความสำเร็จของงานวิจัยในครั้งนี้นะครับซึ่งท่านก็ถือว่าเป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเขือเทศเชอรี่นะครับเรียกได้ว่าในระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งท่านก็ อยู่ในโรงเรือนตรงนี้นะครับได้ นัดหมายพูดคุยนะครับกับรองศาสตราจารย์ดร.บุญส่งเอกพงศ์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตมาพูดคุยสักเล็กน้อยกันแล้วกันนะครับ
ยินดีนะครับยินดีครับ
ครับยังไงถ้าพูดถึงด้านมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์นี้ในชื่อเสียงระดับประเทศ เอ่ยถึงนี้ ชื่อของท่านเจอแน่นอนไหม
อ่าถ้าถ้าเราพูดถึงมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์สำสำหรับในประเทศไทยนี่ก็ ถ้าเราหา search ทางอินเทอร์เน็ตหรืออะไรนี่ก็จะเห็นทันทีนะครับเพราะว่า เราได้ทำการบุกเบิกเกี่ยวกับเทคนิคใหม่ๆในการปลูกมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์ ในในม.อุบลราชธานีเรานะครับ
วันนี้จะขอมาดูในเบื้องต้นในเรื่องของการ ปลูกในระบบโรงเรือนนะครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็รวมไปถึง อ่าในส่วนของ ที่โรงเรือนที่ออกลูกออกผลก็มีแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
เขาก็มีแล้วคือคือเราเราเรามีทุกทุกขั้นตอนให้ดูนะครับ
อ่า ครับ อาจารย์อาจารย์
ว่าตั้ง
วันนี้แต่งตัวสบายๆเหรอครับ
วันนี้เวลาเข้าแปลงนี่มันร้อนมากเราก็เลยต้องแต่งตัวสบายๆครับตรงนี้
อ๋อสบาย
เพราะฉะนั้นถ้าเราแต่งมัดเหมือนเป็นแบบฟอร์มนี้มันจะร้อนมากเพราะว่าเราใส่อะไรพวกนี้
ๆอืม ครับ
พออยู่ในตรงนี้อุณหภูมิโดยทั่วไปแล้วเขาจะสูงกว่าข้างนอกประมาณสามองศาครับ
โอ
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เวลาเราเข้ามาทำงานก็พยายามให้สบายที่สุด
้ ครับ
แล้วก็ให้ ให้ให้การเหงื่อออกอะไรนี้จะจะได้ไม่ไม่มีปัญหามากนะครับ ตรงนี้ เพราะนั้นเดี๋ยวจะเป็นลมข้างในก่อนนะครับครับ
ครับ อ่ะนี่คือโรงเรือนในส่วนของ
ครับ
อ่า ที่อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้อาจารย์
อันนี้อายุตัวนี้อายุหนึ่งเดือนครับ อันนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังตัดแต่งกิ่งแล้วก็ผูกเชือกทำค้างครับ
ก็คือเขาจะเลื้อยขึ้นมาตามเชือกนี้เลย
ซึ่ง เขาจะเลื้อยขึ้นมาตามเชือกนี้เดี๋ยวเราเราไปดูโรงโรงที่มันมันมันมีผลแล้วเราจะเห็นว่ามันจะขึ้นตามเชือกตรงนี้ขึ้นไปจนถึงคานด้านบนของของโรงเรือนเลยครับ
ถ้าอาจารย์แล้วแล้วในส่วนของไอ้สายพันธุ์ของมะมะเขือเทศเชอรี่นี้
ตรงตรงนี้ก็
จริงๆแล้วมีมีกี่สายพันธุ์
อ๋อในในสำสำหรับในโลกนี่เรานับไม่ถ้วนว่ามันมีหลายสายพันธุ์เนาะแต่ว่าสายพันธุ์ที่ทำแล้วให้มันเหมาะสมกับในแต่ละท้องที่นี่ก็แตกต่างกันไปมีจำนวนมากน้อยแตกต่างกันไปอย่างอย่างอย่างของมออุบลนี้ก็ได้พัฒนาตัวนี้มา
ครับ
เจ็ดแปด ปีแล้วเราก็เริ่มจะออกสายพันธุ์ใหม่ๆออกมาตอนนี้กำลังมีโรงสุดท้ายที่อยู่ตรงนี้เรากำลังทดสอบสายพันธุ์ใหม่ครับว่าตรงนี้เพื่อสำหรับให้เกษตรกรในจังหวัดอุบลใช้ได้เอาไปปลูกต่อไปครับ
อืม ครับ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก็คือเกษตรกรที่สนใจนะ ต้องมีต้องทำโรงเรือนใหญ่ขนาดนี้ไหม
ต้องทำโรงเรือนครับแบบนี้ขั้นต่ำครับ
โอ้โห นี่คือโรงเรือนนะครับ
ครับ เพราะว่าเป้าหมายของเราในการปลูกมะเขือเทศในเชอรี่ในโรงเรือนนี่เราต้องการว่าหนึ่งโรงคือหนึ่งแสน
หนึ่งแสนคือต้นทุนเหรอครับ
รายได้
โอ้รายได้
หนึ่งโรงหนึ่งแสนของเราอันนี้เป้าหมายของเราเพราะนั้นตอนนี้เราทำโครงการร่วมกับเกษตรกรในจังหวัดอุบลนี้เจ็ดแปดหมื่นนี้เราทำได้แล้วเมื่อปีที่แล้ว
โอ้โห ครับ
ปีนี้เราเป้าหมายจะทำให้ได้หนึ่งแสนต่อโรง
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ โรงเรือนตรงนี้นะครับ ก็คือหนึ่งล่ะแน่นอนเรื่องของควบคุมอุณหภูมิใช่ไหม
ตัวนี้ควบคุมอุณหภูมิไม่ไม่สามารถทำแบบอัตโนมัติได้ตัวนี้จะจะใช้แบบธรรมชาติให้ให้ให้อากาศหมุนเวียนทั่วๆไปครับตรงนี้นะครับก็เป็นแบบที่ง่ายที่สุดสำหรับปลูกในในบ้านเราแต่ว่าถ้าแบบระบบระบบอัตโนมัติอะไรนี้ยังต้องศึกษากันอีกพอสมควรครับ
อ่าฮะ ครับ แล้วเรื่องของกันแมลงอะไรต่างๆด้วยใช่ไหม
อ่าอันนี้อันนี้เราจะกันแมลงได้การกันแมลงเพราะฉะนั้นเราปลูกในโรงเรือนนี่สิ่งที่เราต้องการที่สุดก็คือการการป้องกันแมลงเพราะว่าเราปลูกในระบบอินทรีย์
อ่าฮะ ครับ ครับ
ของเราเป็นระบบอินทรีย์แต่ว่าถ้าปลูกแบบสารเคมีนี้ไม่จำเป็นต้องปลูกในโรงเรือนก็ได้ที่เราปลูกในโรงเรือนเพราะว่าเป็นระบบปลูกด้วยระบบอินทรีย์เพราะฉะนั้นสารที่ป้องกันเกี่ยวกับแมลงนี้มันมีน้อยมากและมันไม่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 ให้ผลอย่างรวดเร็วเหมือนใช้สารเคมี
อืม ครับ ในส่วนของของเรื่องของระบบน้ำต่างๆนี่ก็ยังคงเป็นแบบ
ว่า อ่าเป็นระบบน้ำหยดที่เราใช้กันอยู่แล้วตอนนี้เราก็พัฒนาขึ้นมาจนถึงการควบคุมแบบอัตโนมัติได้ละ
อ๋อ อืม
นะครับตัวนี้
อ่ะ
ก็ไม่ได้ใช้เรื่องยากเลยตอนนี้ครับเป็นเรื่องง่ายๆ
ครับ
สำหรับการปลูกเพราะว่าเทคโนโลยีการปลูกมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์ที่ม.อุบลพัฒนามานี้ถือว่าสมบูรณ์ละตอนนี้พร้อมที่จะให้เกษตรกรเอาไปใช้ได้เลยครับขอเพียงอย่างเดียวว่าให้สนใจที่จะปลูกมะเขือเทศอย่างจริงจัง
ครับซึ่ง ครับ
ก็จะสามารถทำได้ครับ
ที่ฟาร์มฟาร์มมอบนตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ อ่า ที่ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ก็คือในส่วนของ อ่า
โรงเพาะกล้าตัวนี้นะ
อ๋อพันกล้า
อ่าพันกล้าเวลาเราเตรียมกล้าเราก็ต้องเตรียมในโรงเรือนที่มีมุ้งตะข่ายเหมือนกันเพื่อป้องกัน
อ๋อ
เพื่อป้องกันเกี่ยวกับเรื่องแมลงไม่ให้แมลงเข้าครับตรงนี้ก็จะเป็นเป็นลักษณะแบบเดียวกันเพราะนั้นไม่ว่าจะเพาะกล้าหรือโรงเรือนจะต้องมีมุ้งกันแมลงเหมือนกันครับ
ครับ ครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปชมเรือโรงเรือนไหนโรงเรือนนี้ก็ออกแล้วไม่ใช่เหรอครับลูกผล
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรา อ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นอ่าที่ติดลูกละไอ้โรงโรงนี้เราก็เก็บเกี่ยวไปละ
อ่าฮะ ครับ
นะเรากำลังจะทำใหม่เราจะเตรียมแปลงเพื่อให้ให้ให้ท่านได้ดูวิธีการการปลูกครับ
อ่าฮะ อ๋อ ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเราเราเข้าไปดูในแปลงที่เรากำลังทดสอบพันธุ์อยู่ว่าพันธุ์ที่เรา
เดี๋ยวขออนุญาตพา
ทดสอบนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้เราเราเรามาดูกันครับ ตรงนี้จะมีหลายพันธุ์นะครับเราก็เตรียมพร้อมสำหรับ
ครับ
เกษตรกรที่สนใจปลูกมะเขือเทศในอนาคต
โอ้
ครับตัวนี้เราก็จะเห็นว่ามันมันมีความสูงความต่างกันนั้นก็คือลักษณะของพันธุ์นะครับเรื่องความดกไม่มีปัญหาครับพันธุ์ที่เราทดสอบนี้ทุกพันธุ์ดกนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังคัดอยู่ตอนนี้เราอยากได้ต้นที่สูง
เดี๋ยว อืม
นะได้ต้นที่สูง ขนาดผล นะอยู่ประมาณสักสิบกรัม
สิบกรัม
เราอยากได้อยู่ประมาณสักสิบกรัมบวกลบได้นิดหน่อยครับเสร็จแล้วก็มีความหวานมาตรฐานที่เรากำหนดคือต้องไม่ต่ำกว่าเก้าบริก นี่คือเก้าบริก
เก้าบิต โอ้อ๋อแล้วแล้วปกติ
เรา
สูงสุดอาจารย์ทำได้เท่าไหร่
สูงสุดทำได้สิบห้าบริก
โอ้โห
นะก็หวานเท่ากับเมลอนเลยไอตัวที่ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นพันธุ์ใหม่ๆที่เราพัฒนาออกมานี่มันจะหวานขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยทั่วไปมะเขือเทศเชอรี่ที่มีในท้องตลาดมันจะหวานอยู่ประมาณสัก หกเจ็ด บิก อ่าอันนี้ของเราขั้นต่ำนี้เรากำหนดไว้ที่เก้าบิกใช้มาตรฐานของญี่ปุ่นเป็นมาตรฐานเพราะฉะนั้นถ้ากินอของญี่ปุ่นอร่อยมากินของเราก็อร่อยเหมือนกันนะไม่แพ้กันเลยตอนนี้เราสามารถพัฒนาพันธุ์ต่างๆออกมาให้
อ๋อ ครับ ครับ
ออกมามี หลากหลายนะครับ เราอาจจะพัฒนาให้เป็นช่อยาวๆ
อืม
อย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้อาจจะเอาไปใช้เป็นวิธีการปลูกแล้วก็เอาตัดลงกล่อง ไปเลยนะ
โอ
ถ้าเป็นต่างประเทศช่อนี้ประมาณร้อยบาทครับ
้ โอ้ช่อหนึ่งเขา
ช่อช่อแบบนี้ก็จะจะอยู่อยู่
ปกติกิโลเท่าไหร่อาจารย์
กิโลหนึ่งก็น่าอยู่ประมาณสักสี่ห้าร้อยบาท
โอ้โห
นะ เราเราขายเป็นช่อแต่ว่าในในในกลุ่มที่มออุบลเข้าไปส่งเสริมนี้ มะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์นี่จะขายอยู่กิโลละเฉลี่ยนะครับกิโลละสองร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับ
ครับปัญหาตอนนี้คือไม่พอขาย นะคือไม่พอขายครับเพราะนั้นตอนนี้เกษตรกรที่อยู่ในในโครงการของมออุบลเนี่ยก็ก็รอดูพันธุ์พวกนี้อยู่ครับว่า
อืม
ต่อไปอาจจะมาเลือกพันธุ์ในตรงนี้ว่าเอาพันธุ์ไหนไปปลูกกับเขาแล้วมันเหมาะที่สุดนะเช่นพันธุ์ต้นสูงลักษณะนี้เราก็อาจจะปลูกแล้วเราก็เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็เอามันลงมาแล้วก็ให้มันขึ้นใหม่ๆตัวนี้ก็อาจจะปลูกตั้งแต่ตุลาแล้วก็ไปเสร็จเอาเสื้อ สิ้นเดือนมีนาเพราะนั้นก็อยู่อยู่ได้นานนะครับ
ปกติเขาอายุเขาอยู่ได้กี่เดือน
เขาอยู่ประมาณสี่เดือนถ้าบ้านเรานะสี่เดือน
เราสามารถเก็บลูกเก็บผลกี่ครั้งครับอาจารย์
นับครั้งไม่ถ้วนตราบใดที่
อ๋อเขาจะออกมาเป็น
เขาจะทยอยออกไปเรื่อยๆถ้าต้นเขาสูงอย่างนี้จน
ตลอด อ๋อ
ตัวบังคับให้เขาหยุดนี่ก็คืออากาศเพราะอากาศร้อนนี่เขาจะไม่ค่อยโตละทีนี้ก็หยุดส่วนใหญ่แล้วบ้านเราจะปลูกได้ไปจนถึงประมาณเดือนมีนา
อ๋อ
เดือนมีนาเพราะฉะนั้นการเก็บเกี่ยวถ้าเราปลูกตุลาเนี่ยเราจะเก็บเกี่ยวอยู่สี่เดือนเต็มๆอ่าสี่เดือนเต็มๆทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการจัดการของเราเนาะถ้าถ้าเราจะ
อ๋อ โอ้ที่อาจารย์บอกว่าหนึ่งโรงเรือนหนึ่งแสนบาท
อ่าเป้าหมายของเราคือหนึ่งโรงเรือนหนึ่งแสนบาทปีที่แล้วเราทำได้สูงสุดอ่า เก้าหมื่นบาทปีที่แล้วทำได้สูงสุดเก้าหมื่นเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้านี่ทำได้สบายสบายนะครับ
ครับ
ทีนี้เรากำลังเป้าหมายเราวางต่อไปว่าเราจะทำยังไงให้ ได้ถึง หนึ่งแสน บาทตอนนี้เรารู้แล้วว่าเรามีเทคนิคในการตัดแต่งกิ่ง
อืม
เทคนิคในการหย่อนเถาลงมา เทคนิคทำให้มันโตขึ้นไปเรื่อยๆเท่าที่อากาศยังดีอยู่อันนี้ก็จะ
ครับ
ทำให้ได้ผลผลิตเรื่อยๆ
เดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์มาฝั่งนี้หน่อยครับนะครับ
ครับ
อาจารย์เดี๋ยวตรงนี้รู้สึกว่า โอ้โห นี่ช่อหนึ่งออกลูกออกผลเยอะมากนะครับ
อ่าตัวตัวนี้เป็นพันธุ์อีกอีกอีกพันธุ์หนึ่งที่เราทำ
อ่ะขอดูตรงนี้หน่อย
ทำเป็นช่อยาวนะส่วนใหญ่แล้วการทำเป็นช่อยาวนี่มันมันจะดูสวยเนาะแต่ถ้าเราเอาลักษณะพวกนี้ไปตัดลงกล่องอย่างอย่างที่บอกเธอแล้วนะกล่องหนึ่งนี่ก็ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ บาทหรือร้อยบาทแล้วแต่ตรงนี้เราเราตัดตรงนี้ปั๊บเราตัดตรงนี้เราไปลงกล่องได้เลย
อ่า ครับ
นะอันนี้เป็นลงกล่องอันนี้อันนี้ก็จะเหมาะกับพวกอ่าที่เอาไปลงกล่องได้เพราะฉะนั้นเราเราเราทำหลายพันไว้หลากหลายเนาะถ้าถ้าแบบเป็นพวงเยอะๆแบบนี้เราก็อาจจะใช้เก็บ ขายได้เลยก็ได้แต่อันนี้ก็เก็บขายหรือหรือว่าเราจะทำเป็นพวงขายก็ได้นะอันนี้เป็นลักษณะพันธุ์ที่กำลังพัฒนากันอยู่ครับ งั้นเราก็จะเห็นว่าพันธุ์พวกนี้ นะเป็นพันธุ์ที่ ค่อนข้างจะเป็นพันธุ์ที่เนื้อเยอะนะพันธุ์พันธุ์ของมออุบลที่พัฒนานี้ของเราจะน้ำไม่เยอะเหมือนเหมือนพันธุ์ของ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 บริษัทอื่นของเรานี่จะเน้นที่เนื้อเยอะน้ำน้อยครับ
โอ้
แล้วก็หวานอันนี้หวานนะครับก็คือมาตรฐานเก้า เก้าบิกนะอย่างพันธุ์พวกนี้ก็อยู่อยู่อยู่ที่เก้าบิกได้นะครับตัวนี้ ลักษณะถ้าแบบนี้ประมาณเก้าบิกนะแล้วก็มีบางพันธุ์ที่เราพัฒนาอยู่ตรงนี้ตอนนี้อยู่ที่สิบ สิบเอ็ดบิกละ นะสิบ สิบเอ็ดบิกอย่างลูกลักษณะแบบนี้พันธุ์พวกนี้อันนี้จะหวานกว่าครับตัวนี้จะหวานกว่า
อ้าวอยู่ในโรงเรือนนี้ไม่ใช่พันธุ์เดียวกันหมดเหรอครับ
อ่าตรงนี้มีทั้งหมดสิบสองพันธุ์ที่เรากำลังทดสอบอยู่ตอนนี้นะที่สิบสองพันนะตัวนี้จะเป็นพันธุ์ต้นสูงนะอันนี้จะปลูกไปได้เรื่อยๆนะตั้งแต่เดือนเดือนปลูกแต่ตุลาก็ไปเก็บเกี่ยวสุดท้ายประมาณเดือนมีนา
อ๋อ ครับ
นะอันนี้ก็จะเก็บเกี่ยวได้อยู่สี่เดือนเพราะฉะนั้นลักษณะลูกแดงลักษณะแบบนี้จะหวานมากพวกนี้นะพวกนี้ได้สิบ สิบเอ็ดบิกง่ายๆตัวนี้ไม่มีปัญหาพันธุ์ตัวนี้แล้วก็เป็นพันธุ์ที่มี พันธุกรรมต้านทานไวรัสอยู่ในตัวด้วย
โอ
นะตั้วนี้เพราะนั้นตัวนี้จะจะอยู่ได้นานเพราะนั้นก็เข้าใจว่าเบอร์นี้น่าจะเป็นเบอร์ที่เหมาะสำหรับเกษตรกรในจังหวัดอุบลในในอนาคต นะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ที่เราทำอยู่เนาะครับส่วนความดกความหวานความอร่อยก็ต้องขยับเข้ามาตรงนี้ครับ
เดี๋ยวกำลังชมนะครับในส่วนของ
ครับก็ ก็มีหลายเบอร์ครับเบอร์
งานวิจัยนะครับของมหาวิทยาลัย
เบอร์เข้ามา
โอ้โหนี่คือ
ครับ
มะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์นะ
ครับ ครับพวกพวกกลุ่มกลุ่มนี้เข้าเข้ามาตรงตรงทางนี้ก็จะเป็นตัวที่ไม่ ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อันนี้เราเราพยายามจะทำให้ให้ลูกมันมันไม่ใหญ่แล้วเราคัดเลือกนะครับมีทั้งหลายเนาะก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ที่น่าสนใจ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่อร่อยช่อยาวเขาจะตรงดีนะครับแล้วก็เราคัดอยู่
เรามีการทดสอบความหวาน
อ่าแล้วเรา
อยู่ตลอดใช่ไหม
ก็เป็นเช็คเราจะเราจะเช็คเป็นช่วงๆว่าแต่ละเบอร์ตัวไหนหวานบางบางบางเบอร์ก็ไม่หวานในนี้มันไม่ใช่ว่าทุกตัวทุกพันธุ์นะพันธุ์ไหนที่ไม่ไม่หวานเราก็จะตัดออกไปเพราะฉะนั้นเราจะคัดหนึ่งพันธุ์ที่มีความหวานตามมาตรฐานที่เราสองปลูกง่ายครับ
อืม อ่าฮะ ครับ
ปลูกในโรงเรือนแล้วสามารถติดผลได้เพราะว่าในโรงเรือนอุณหภูมิเขาจะร้อนกว่าข้างนอกคือพันธุ์ที่อยู่ตรงนี้ถ้าปลูกข้างนอกเนี่ยเขาติดมหาศาลเลยลูก
ครับ โอ
นะเพราะว่าอุณหภูมิมันง่ายกว่าแต่ว่าอยู่ข้างในนี้
้
บางบางบางพันธุ์ติดไม่ค่อยดีแต่ว่าพันธุ์พันธุ์ฝังทั้งนี้นี่ติดดีหมดอุณหภูมิตรงนี้ อ่ากลางวันนี่อยู่ประมาณสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่อันนี้เขาติดได้พันธุ์นี้แต่ว่าถ้าถ้าเป็นพันธุ์ของของบางบริษัทนี้มันติดไม่ได้
อ๋อครับ
อันนี้อันนี้ข้อดีของเราตรงนี้คือของเราเรียกว่าทนร้อนและติดผลได้ง่ายแม้จะปลูกในโรงเรือน
แล้วตรงนี้หวานเท่ากันทุกทุกลูกไหม
อ่าความหวานจะจะไม่เท่ากันทุกลูกแต่ว่ามันก็จะไล่เพราะว่า อ่าตรงนี้เขาจะสุกก่อนเนาะ แล้วเขาจะทยอยสุกมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นความหวานเขาจะอยู่ด้านด้านนี้จะจะจะอร่อยกว่าเพราะอายุเขาได้นะ
อืม เอาสุกก่อนก็ต้องเหี่ยวก่อนใช่ไหม
อ่าตัวเหี่ยวก่อนพอพอพอถ้าถ้าถ้าเราไม่ได้เก็บไว้เก็บไว้นานมันก็จะเหี่ยวค่ะค่ะลักษณะแบบนี้เหี่ยวแบบนี้
อ๋อแบบนี้ อันนี้ทานได้ไหมอาจารย์
อันนี้ทานได้ครับสำหรับบางคนที่ชอบอ่าลักษณะมะเขือแบบนี้ก็จะเอาไปทานพวกนี้จะอยู่ประมาณ
อ๋อ
สิบแปดถึงยี่สิบ เบกครับตรงนี้
โอ้โห
อ่ากิน กินบางถ้าปล่อยก็อาจจะทำเป็นถึงกับเป็นลูกเกดได้นะลักษณะนี้หลายท่านได้ชิมแบบนี้แล้วจะชอบมากครับ
อ่าฮะ
เพราะว่ามันอร่อยครับแล้วมันจะมีแต่เนื้อแล้วก็น้ำนี่แทบไม่มีเลยนะอันนี้
แบบนี้ถ้าเราเอาไปแปรรูปเป็นเป็นผลิตภัณฑ์อื่นนี้มูลค่าจะเพิ่มขึ้นไหม
ก็ต้องเพิ่มขึ้นเพราะว่าเอาไปแล้วมันจะอร่อยมันเป็นลักษณะ ตัวมันหวานอยู่แล้ว
ครับ
รสกลิ่นมะเขือเทศที่บอกว่าเป็นกลิ่นเหม็นเขียวนี่มันก็ลดไปละมันแทบจะไม่มีละมันจะเป็นเหมือนผลไม้ชนิดหนึ่งเลยตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรากินมะเขือเทศเชอรี่พวกนี้
อืม
จะไม่เหมือนเรากินกับมะเขือเทศส้มตำมะเขือเทศลูกลูกผลใหญ่พวกนั้นจะยังมีติดกลิ่นของมะเขือเทศอยู่แต่อันนี้จะไม่มีละเป็นเหมือนผลไม้แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป้าหมายของทางมหาลัยอุบลก็จะสนับสนุนให้เป็นผลไม้เศรษฐกิจของจังหวัดอุบลต่อไปตัวนี้ครับ
อืม ครับซึ่งก็จะมีการเปิดตัวในส่วนของมะเขือเทศเชอรี่
ครับ
งาน Field Day
Field Day ในในในวันที่สี่นี่ครับ
อ่ะ อ่า
ครับครับอันนี้
สี่
สี่กุมภาครับครับครับก็
กุมภานะครับต้องติดตามนะครับ
ครับครับต้องติดตามดูครับ
อาจารย์แล้วแล้วตอนนี้เรามีการส่งเสริมให้เกษตรกรลงมาในการปลูกนี้ ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ตัว แต่ถ้าของของของปีที่แล้วที่ผมเป็นหัวหน้าโครงการอยู่นี้เราก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ
ความสำเร็จ
เกษตรกรเรามีสิบราย
ครับ
ปลูกไปแล้วมีกำไรเก้ารายมีหนึ่งรายขาดทุน
อืม
หนึ่งรายขาดทุนนะครับ เพราะว่าการระบาดของโรคเหี่ยวเขียวตัวนี้ต้องมาศึกษาเหมือนกัน
ครับ
จะมาปลูกนี่ต้องรู้ แล้วก็โดยเฉลี่ยออกมาแล้วปีที่แล้วได้ ก็จะได้กำไรนะได้กำไรเกษตรกรพอใจโรงเรือนหนึ่งโรงเรือนที่สูงสุดได้ เก้าหมื่น
ที่โรงเรือนที่ที่เราลงไปส่งเสริมนี้
ที่ที่ดีที่สุดก็ ที่ไปส่งเสริมปีที่แล้ว
ที่สามารถไปดูได้นี่ที่ไหน
ตอนนี้ มันมีเกือบ มีที่ม่วงสามสิบ
ครับ
เครื่องในอำเภอตะการอำเภอสว่างอำเภอวารินและอำเภอเมือง
อืม อยู่ใกล้มอนี่ก็มีของ อะไรนะ สีไข่
ของกลุ่มสีไข่ครับอันนี้ก็มีอยู่อันนี้เขาปลูกตั้งแต่
อืม
สิงหาตอนนี้ผลผลิตเขากำลังใกล้จะหมดแล้วอันนี้ก็ไม่พอขายเหมือนกันครับ อันนี้ปัญหาคือตอนนี้ ทำมะเขือเทศอินทรีย์แบบนี้นี่ ผลผลิตที่ออกมาไม่พอขาย
ครับ
ตลาดยังมีความต้องการเยอะอยู่พอสมควรครับ
อาจารย์ทานมะเขือเทศเชอรี่นี้เป็นไง ถ้าหากเราทานทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็จะดีต่อสุขภาพโดยเฉพาะสุภาพบุรุษเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งต่อมลูกหมาก จะช่วยป้องกันการเกิดตัวนี้ได้ง่ายครับนอกจากนั้นยังมีธาตุอาหารอื่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรากินตัวนี้เป็นผลไม้นะครับ
อ๋อ อืม
ลักษณะแบบนี้เรากินเป็นผลไม้เราจะได้ ธาตุอาหารต่างๆที่ครบถ้วนอยู่ในตรงนี้เขามีหลายอย่างเลยครับเหมาะมากครับตรงนี้เดี๋ยวทานให้ดูเลยนะครับ
ทานให้ดูเลยเหรอครับ โอ้ ทานเป็นลูกเลยเหรอครับ
ครับทานเป็นลูกแบบนี้หวานอร่อย
โอ้โหไม่ไม่เลี่ยนเลย
ตัวนี้ชิม ไม่เลี่ยนครับเหมือนผลไม้ ตัวนี้จากที่ทดสอบกินตัวนี้ประมาณสิบบิก
โอ้ สิบลิก หวานมาก
หวานมากครับพวกนี้พวกนี้จะหวานมากครับ
นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจ
สนใจที่จะทานด้วยกันไหมครับ
ขอขอหนึ่งลูกหน่อยครับ เอาเอาลูกที่หวานที่สุดนะครับ
ผมเอาลูกหวานที่สุดให้นะ
อืม
ลองดูครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ อาจารย์ อืม หวานมาก
หวานหวานตัวนี้หวานครับตัวนี้
แบบนี้ต้องมาชิมครับทุกท่าน
ครับครับ
เอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากจะมาดูมาเยี่ยมชมต้องที่นี่เลยที่ฟาร์มมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ครับ
นะครับ ซึ่งคณะเกษตรศาสตร์นี้ก็มีส่วนในเรื่องของ
การผลักดัน
โครงการวิจัยนี้
งานวิจัยแล้วก็ผลักดันให้งานนี้เกิดขึ้น
อ่า
จากความรู้ต่างๆของคณะเกษตรศาสตร์ม.อุบลครับ
ไม่ใช่มีไม่ใช่มีส่วนต้องบอกว่าเป็นผู้รับผิดชอบเลยใช่ไหม
เป็นผู้รับผิดชอบเลยตรงนี้ครับครับครับ
หัวหน้าโครงการ ครับ อ่ะ ใคร ต้อง เชิญชวนหน่อยสักเล็กน้อยเนาะเผื่อว่า
ครับก็ สำหรับ คนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับถ้าสนใจเกี่ยวกับเรื่องการปลูกมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์ในโรงเรือนนะครับก็สามารถ ติดต่อมาที่คณะเกษตรศาสตร์ม.อุบลได้นะครับเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่หรือหัวหน้าโครงการที่เขารับผิดชอบอยู่นะครับ โดยหัวหน้าโครงการในปัจจุบันนี้คืออาจารย์ทินพรหมโชติครับที่ดูแลอยู่ครับ ถ้าติดต่อเข้ามาก็จะมีท่านประสานงานเกี่ยวกับว่าจะปลูกยังไงจะวางแผนยังไงจะออกไปติดตามยังไงนี่จะมีครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นโครงการหลักของคณะเกษตรม.อุบล
ครับ
ก็ทำติดต่อกันมาสองปีแล้วครับ ปีหน้าก็น่าจะได้โครงการต่อไปครับ
ครับและนี่ก็คือมะเขือเทศเชอรี่นะครับ ซึ่งเป็น เรียกได้ว่าพืชเศรษฐกิจใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่จังหวัด
ครับถูกต้องครับ
ที่พร้อมจะลงมาส่งเสริมนะครับ แล้วก็เป็น
เป็นนโยบายของจังหวัดในอนาคตต่อไปครับ
อ่า น่าจะเป็นพันธุ์ชื่อของจังหวัดด้วยนะแต่ต้องติดตามว่าจะ
ครับ ครับ
ใช้ชื่ออะไรยังไงนะครับ
ครับ
ต้องขอบคุณนะครับ ที่ปรึกษาโครงการหรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านเกษตรด้าน มะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์นะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรบุญส่งเอกพงศ์มานำชมในส่วนของโรงเรือนแล้วก็ระบบการปลูกในส่วนของมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวหากว่ามี งานวิจัยดีๆนะครับ หรือว่ามีความ คืบหน้าในพันธุ์ต่างๆนะขออนุญาตมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับยินดีด้วยครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
TeeNee Channel ลาไปก่อนครับทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ